ก็มาดูภาค 7 หน้าที่ 11 เรื่องพระติสสะนะครับ ซึ่งคาถา ตรงนี้ยากมากเลยครับ ฉะนั้นก่อนที่สัมพันธ์เนี่ยแนะนำผู้ศึกษาทุกท่านว่า จะต้องแปลให้ได้ก่อน ถ้าเกิดว่ายังแปลไม่ได้นี่ถือว่าเวลาสัมพันธ์ไปนี้อิเละเขะขะไปหมดเลยนะครับแทบจะไม่เหลืออะไรเลย เราจะได้องค์ความรู้ก็คือความเข้าใจนะครับ ความเข้าใจของภาษาความเข้าใจในหลักภาษานะครับโอเคครับ ก่อนที่จะ ฟังอธิบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์เนี่ยไม่รู้รู้จักหรือเปล่าเนาะเอากดถูกใจก็แล้วกันแล้วก็แสดงความคิดเห็นครับข้างล่าง แสดงความคิดเห็นมานิดหนึ่งให้ได้มีส่วนร่วมแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิป อธิบายภาคภาษาบาลี ก็ตอนนี้ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วครับสำหรับชั้นประโยค ป.ธ. 3จะเป็นรุ่นที่ มีคลิปอธิบายบรรยาย เกือบจะสมบูรณ์ครับ กว่าทุกๆปีที่ผ่านมาแล้วผมตั้งใจว่าปีนี้จะดันของประโยค ป.ธ. 3เนี่ย ให้ ได้เยอะที่สุด สำหรับผู้ที่มีเวลาน้อยในการ เรียนออนไลน์หรือเรียนอยู่ที่บ้านครับ เริ่มต้นตั้งแต่คาถาเป็นต้นไปนะครับ ถ้าเกิดว่าข้อสอบออกมาคาถาเราก็ต้องโยกสัทธาขึ้นมาสัทธาสยกตาในอาหะ อาหะอาขยตบทกัตตุวาจก อิมังวิเศษณะของคาถังคาถังอวุตกรรมะในอาหะ มาในคาถานะครับ มะลังเป็นประธานครับ มะลังสยกตาในขาทติ ขาทติอาขยตบทกัตตุวาจก ยถาสัพอุปมาโชตกะ อะยะสาแปลว่าแต่นะครับอปาทานะในสมุฏฐายะ วะสัพอวทารณะเข้ากับอายะสา แล้วตัวนี้แยกศัพท์ออกมาครับ เป็นตังนะฮะตังกับอายังครับ เป็นตังกับอุทายะ แยกแบบนี้นะครับ ตังโยกอายัง แล้วก็ต่อกับอัฏฐายะ แปลว่าตั้งขึ้นแล้วแต่เหล็กนั้นฟังคำแปลครับ ตั้งขึ้นแล้วแต่เหล็กนั้น อายังเป็นทุติยาวิภัตติแปลว่าแต่ ดูว่าจะสัมพันธ์ยังไง ตังวิเศษณะของอายัง อายัง ทุติยาอปาทานะในอุฏฐายะ แบบนี้จะมีมาก นะครับจะมีมากใน การแปลบาลีเลยแหละครับ ศัพท์เป็นอีกวิภัตติหนึ่ง แต่ออกสำเนียงอีกวิภัตติหนึ่งอย่างเช่นตรงนี้เนี่ย อายังเป็นทุติยาวิภัตติ แต่ออกสำเนียงเป็นปัญจมีวิภัตติ อายังเป็นทุติยา ออกสำเนียงแต่เป็นปัญจมีวิภัตติฉะนั้นเวลาเรียกชื่อนะครับเวลาเรียกชื่อเนี่ย เอาตาม รูปวิภัตติเดิมก่อนก็คือทุติยา แล้วหลังจากนั้น ก็เป็นสำเนียงที่แปลว่าแต่ แต่ก็คืออปาทานะ ดังนั้นเวลาเรียกชื่อตรงนี้นะครับก็เรียกชื่อว่าทุติยาอปาทานะ ในอุฏฐายะตั้งขึ้นแล้วแต่เหล็กนั้น ทุติยาอปาทานะในอุฏฐายะนะครับ ตัง วิเศษเอวะสัพอวทารณะเข้ากับตัง ตังวิเศษณะของอายังอายังอวุตกรรมะในขาทติ จบนะครับต่อไปประโยคต่อไปเลยนะครับ กัมมานิสยกตาในนยันตินยันติอาขยาตบทกัตตุวาจบ เอวังสัพอุปมายะโชตกะ อติโทนะจารินังวิเศษณะของปุคลัง ปุคลังย่อมนำไปซึ่งนะครับอวุตกรรมะในนยันติ สานิวิเศษณะของกัมมานิทุกติงสัมปาปุนิยกรรมะในนยันติอิติสัพสรูปะในอิมังคาถัง คาถาอุ้ยสัมพันธ์แปลสบายสบายนะ แต่แก้อัดนะอุ้ยทำไมยากจังผมบอกว่ายากไว้ก่อนนะ เพราะว่าท่านจะได้ตั้งใจนะ อ่ะมาดูแก้อัดต่อเลยนะครับ ตถาวิเศษณะของปเทสุปเทสุนิทารณะในปทัสสะ อายสาสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปทัสสะปทัสสะสามีสัมพันธะในอัตโถ อายะโตต้องไปดูในคาถาว่าอายสาตัวนี้มันสัมพันธ์เข้ากับตัวไหนอายะโตก็เหมือนกันครับ อายะโต อปาทานะในสมุฏฐายะอิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคัฏฐะ จบประโยคแรกมาดูประโยคที่สองสมุฏฐายะสรูปะในอิติติสัพสรูปะในปทัสสะปทัสสะสามีสัมพันธะในอัตโถ สมุฏฐาสมุทธหิตวา สมุทธหิตวาปุพพกาละกิริยาในอุฏฐายะ ปุพพกาลกิริยาในอุฏฐายะนะครับรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นอุฏฐายะเนี่ยครับ เขากำลังแก้บทนี้แล้วปุพพกาลกิริยาตัวต่อไปก็คืออุฏฐายะตรงนี้ นี่คือความเกี่ยวเนื่องระหว่างคาถากับแก้อัดแล้วเราจำเป็นนะครับที่จะต้องดูคาถาและแก้อัดควบคู่กันไปด้วย นะลายตานิดนึงนะครับขออภัยด้วย ต่อไปครับตทุถายะสรูปะในอิติ อิติสัพสรูปะในปัทัสสะปัทัสสะสามีสัมบันทะในอัตโถ ตะโต วิเศษณะของอายะโต อายะโตอปาทานะในอุทหิตวา อุทหิตวาปุพพกาลกิริยาเอาอีกแล้วครับก็ต้องมาดูอีกแล้วอุทายะเนี่ยก็คือขาทติครับ อุทหิตวาปุพพกาลกิริยาในขาทติอิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคถะ มาถึงจุดที่ยากเริ่มยากจริงๆแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยเริ่มยากจริงๆมาดูนะครับ อาติ โทนะจารินังสรูปะในอิติ อิติสัพสรูปะใน ปะเท ปะเท พินนาธาระในวินิจฉโย วินิจฉโยวุตกรรมะในเวทิตโพ ปณิเตนะอนามิตกตาในเวทิตโพ เวทิตโพกิตบทกรรมวาจก ไม่สัมพันธ์ตรงนี้ลืมสัมพันธ์ตรงนี้ไม่สัมพันธ์แบบนี้กินปอทั้งสิ้นครับ อันตรายมากครับกินปอทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น ไฮไลท์เอาไว้เลยครับว่านี่คือจุดยาก ไม่มีการให้อภัยครับ นะต้องบอกว่า ไม่มีการให้อภัย เพราะฉะนั้นอย่านะครับอย่าได้ ชะล่าใจเป็นอันขาด การวินิจฉัยเนี่ย หรือการตัดศัพท์การตัดบทก็ตามเจอที่ไหนหรือวิเคราะห์ก็ตามเจอที่ไหนขอให้ท่านเนี่ยไฮไลท์เอาไว้เลยครับ เพราะมันสุ่มเสี่ยงต่อ ทำต่อการทำให้เราผิดนั่นเองครับ มาดูต่อมาครับ ประโยคนี้นี่ก็แหมเอาเรื่องเลยทีเดียว ก่อนจะสัมพันธ์แปลให้ท่านฟังก่อนนะ บอกเป็นในๆก่อนว่า ประโยคนี้เป็นประโยคกรรมวาจกครับ รวบมาตั้งแต่ที่ผมขีดเส้นเลยครับ จัตตาโรปัจจเยอิทังปริปุญชนังอัตถังเอเตหีติ ปัจจเวคิตวาปริปุญชนะปัญญาแปลว่า อันว่าปัญญานี่แปลจากข้างหลังอันว่าปัญญา เป็นเครื่อง ปัจจเวคิตวาพิจารณาแล้วว่า อีทางปริปุญชนังอันว่าการบริโภคนี้ อัฏฐายะเป็นประโยชน์ เอเตหิปัจจเยหิด้วยปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ โหติย่อมเป็น ขออภัย เอาใหม่นะอ่านว่าปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาแล้วปัจจเยนะซึ่งปัจจัยทั้งหลายสี่อิติว่าอ่านว่าการบริโภคนี้ เป็นประโยชน์ด้วยปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ย่อมเป็นดังนี้ ภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุจติย่อมตรัสเรียกโทนาให้ชื่อว่าโทนา โทนานี่เราก็แปลว่าให้ชื่อว่านะครับ ฉะนั้นเวลาที่เราสัมพันธ์ก็ต้องสัมพันธ์ประธานกับกิริยาคุมภาคก่อนจากนั้นค่อยไล่สัมพันธ์ไปทีละตัวนะอย่างตัวนี้ครับกิริยาคุมภาคก่อนก็คือปริพุญชนะปัญญานะฮะเป็นประธาน ปริพุญชนะปัญญา วุตกรรมะในวุจติภควตาอนัภิตกตาในวุจติวุจติกิตบทกรรมวาจกขออภัยภควตาอาขยาตบทกัตตุวาจก เสร็จแล้วก็ไล่ไปทีละศัพท์ โทนาให้ชื่อว่า ให้ชื่อว่า มีชื่อสัมพันธ์พิเศษตัวนี้ก็คือ สัมภาวนะในวุจติ ภาค 7นี้ยังไม่มีเยอะนะพอไปเจอภาค 8นี่มีเยอะมาก ตอนนี้ก็อาจจะงงสัมภาวนะเนี่ยเพิ่งเจอครั้งแรกนะ ที่แปลแบบนี้แล้วเรียกชื่อว่าสัมภาวนะ ยังไม่ได้เจอที่อื่นมาก่อน โทนาสัมภาวนะในวุจติ จัตตาโรวิเศษณะของปัจจเย ปัจจเย อาวุตกรรมะในปัจจเวกขิตวาคือพิจารณาแล้วซึ่งปัจจัยทั้งหลายสี่นะ แล้วก็สัมพันธ์ในเลขในนะครับ อีทางวิเศษณะของปริพุญชนัง ปริพุญชนังเสยกตาในโหติโหติอาขยตบทกัตตุวาจกอัตถัง วิกติกตาในโหติเอเตหิวิเศษณะของ ปัจจเยหิปัจจเยหิกรณะในอัตถังอิติสัพอาการะในปัจจเวกขิตวาปัจจเวกขิตวาปุพพกาลกิริยาในปริพุญชนะ เข้าครึ่งศัพท์ครับ แค่ปริพุญชนะเท่านั้นนะครับตรงนี้สัมพันธ์ยากแปลยากเข้าใจยากแปลสัก10 รอบครับสัมพันธ์สัก10 รอบไม่ได้ให้รู้ไป นะต่อไปครับปุคโลเสียกตา ปุคโลเสียกตาในโหติโหติอาขยตบทกตุวาจก ตังวิเศษณะของโทนัง โทนังอวุตกรรมะในอติกมิตวา อติกมิตวา แปลเป็นกิริยาที่กระทำพร้อมกันกับจรันโตนะครับ ฉะนั้น จึงแปลไม่ออกแล้วพอแปลไม่ออกแล้วก็คือสมานกาลกิริยาครับ อติกมิตวาสมานกาลกิริยาในจรันโตจรันโตอภันตรกิริยาของบุคโล อติโทนะจารีวิกติกตาในโหตินามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับอติโทนะจารี มาดูครับต่อไปเลยครับ อีทางวิเศษณะของอัฏฐรูปัง อัฏฐรูปังสยกตาในโหติ โหติอาขยตบทกตุวาจกภควตา อานะพิหิตกตาในวุตตังวุตตัง วิกติกตาในโหติ ก็จบตรงนี้เข้ามาในเลขในครับ มะลัง สยกตาในขาทติ ขาทติอาขยตบทกตุวาจกยถาสัพอุปมาโชตกะ อายะโตสัมปทานะในสมุฏฐายะ สมุฏฐายะปุพพกาละกิริยาในสมุฏฐิตัง อายะโต อปาทานะใน สมุฏฐิตัง สมุฏฐิตังวิเศษณะของมะลัง เอวะสัพอวทารณะเข้ากับตัง ตังวิเศษณะของอะยัง อะยังอวุตกรรมะในขาทติ จบประโยคยะถานะครับประโยคเอวังครับมาดูเอวัง ประโยคเอวังตัวนี้เนี่ยมีประธานสองตัวนะครับก็คือสานิกัมมานิกับตานิกัมมานินะฮะเนี่ยสองตัวและจะสัมพันธ์ยังไงครับสองตัวแบบเนี้ย มาดูครับว่า จะสัมพันธ์ว่าอย่างไรครับ นะครับ สัมพันธ์ว่า กัมมานิ กัมมานิกัมมานินะฮะอ่านว่ากัมมานิสองบท เสยกตานายนยันตินยันติอาขยาตบทกัตตุวาจก จตุปัจจเยอวุตกรรมะในอปัจจเวกิตวาอปัจจเวคิตวา ปุพพกาลกิริยาในปริพุนชันตัง นะ มันไม่ได้เข้ากับตัวอื่นนะมันเข้ากับชุดนี้นะครับ ตามแปลครับสัมพันธ์ตามแปล ปริพุนชันตังก็ดี อติโทนะจารินังก็ดีวิเศษณะของ ปุคลัง แล้วก็ ปุคลัง อวุตกรรมะในนยันติ สานิวิเศษณะของกัมมานิ ตานิ อาธาระในอุทิตะ ขีด อุทิตัตตาเหตุในนยันติ อัตโนสามีสัมพันธะ นะอัตโนสามีสัมพันธะในกัมมานิ สันตกานิก็ดีตานิก็ดีวิเศษณะของกัมมานิ ทุกขติงอวุตกรรมะในนยันติอิติสัพสรูปะในอัตโถอิติสัพสรูปะในอิทังอัฏฐรูปัง นี่จบตรงนี้ครับ ยาก แนะนำว่าให้ฝึก แปลให้ได้ก่อน พอแปลได้แล้วเนี่ยก็ฝึกสัมพันธ์ครับ สัมพันธ์สงสัยตรงไหน เราดูหนึ่งว่าแปลว่าอย่างไรครับอันนี้เรื่องของการสัมพันธ์นะครับอันดับแรกก็คือไปดูเสียก่อนว่าเเรา มันแปลว่ายังไงก่อนเอาแบบถูกต้องนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มาดูตามหลักสัมพันธ์ว่าแปลแบบนี้แล้วชื่อสัมพันธ์เรียกว่าอย่างไร นะครับก็ฝากเอาไว้เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือในการศึกษา ทางอินเทอร์เน็ตศึกษาอยู่ที่บ้าน ดูคลิปแล้ว กดถูกใจครับกดนิ้วโป้ให้ผมด้วย แล้วก็ มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นครับตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากครับแสดงความคิดเห็นเนี่ย เพราะว่าถือว่าทุกคนได้มีความสนใจมีความใฝ่ใจและมีความตั้งใจอย่างจริงจัง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้แบบยาวๆมาก ส่วนตอนที่แล้วเนี่ยที่มันขาดมันเหลือยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณทุกการติดตามของทุกๆท่านทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการถูกใจขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับสวัสดีครับ